สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้ก็จะมาติวแบบผ่านหูสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แล้วก็ยังมีเวลาเอาหูฟังใส่หูนะคะ ก็ฟังฟังฟังไปนะคะ ตามงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ตามนะคะที่เราทำ 21 วันหรือว่า 21 ครั้งเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยติดเป็นนิสัย หรือว่ามันจะฝังอยู่ในความจำของเรานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เจ๊จะมาทำคลิปให้น้องๆฟัง คลิปหนึ่งเนี่ยก็จะมีแนวข้อสอบ 10-20 ข้อ เป็นการอ่านคำถาม แล้วตามด้วยคำตอบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เจ๊จะมาทำตัวอย่างให้น้องๆฟังนะคะ ข้อแรกถามว่าสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะเขามีอายุสมาชิกภาพเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอบค่ะ เริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้ง ข้อต่อไปเลยนะคะ คำถามถามว่าให้ส่วนราชการเนี่ยจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการนั้นเนี่ยเขาจะจัดทำกันกี่ปี แล้วก็จะสอดคล้องกับแผนบริหารราชการแผ่นดินด้วยนะคะ คำตอบก็คือ 5 ปีค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อใดไม่ใช่รายได้ที่เทศบาลจัดเก็บเองคำตอบก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ เจเจก็จะมาอ่านให้ฟังนะคะคำถามก็คือ ข้อใดไม่ใช่วิธีการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 คำตอบก็คือสอบราคาค่ะ ไม่มีแล้วนะ และ ข้อต่อไปนะคะ ถามว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อาจจะขอยืมตัวราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่นมาช่วยปฏิบัติราชการชั่วคราว โดยเสนอเรื่องต่อใคร คำตอบก็คือเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่าง วิธีการอ่านข้อสอบของเจเจที่จะอ่านให้น้องๆฟังนะคะ ทีนี้ตัวอย่างนะคะที่อ่านไป 5 ข้อนะคะ อาจจะมีบางคลิปที่เจเจอาจจะปรับปรุงใหม่ให้น้องๆสนใจหรือว่าฟังแล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้นนะคะ ยังไงก็ตามใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเจเจเพื่อติวสอบท้องถิ่นปี 64 ได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ คลิปแรกฝากไว้กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะน้องๆ เราจะลุยไปด้วยกันค่ะ เราจะเป็นข้าราชการค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย